รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ฉันไม่รู้ว่านานเท่าไรจะได้พบความจริงในใจจะเจอความรักที่ไม่เคยคิดจะจากไป ฉันไม่รู้จะเจอเมื่อไรจะเดินทางอีกไกลแค่ไหนกับความรักที่ยังค้นหามานานนานผิดหวังและเสียน้ำตาเท่าไร ก็ยังไม่คิดจะท้อใจ เพราะฉันเชื่อว่ารักแท้มีจริงเพราะฉันเชื่อมาจนหมดใจเพียงแค่ฉันนั้นยังไม่เจอยังตามหามันอยู่เรื่อยไปเพราะฉันรู้ว่ารักแท้มีจริงยังคงรอให้ฉันเข้าไปเพื่อรักแท้ก็ต้องพิสูจน์ต่อให้ไม่รู้ว่าอีกเมื่อไรเพราะฉันเชื่อว่ารักแท้มีจริงเพราะฉันเชื่อมาจนหมดใจเพียงแค่ฉันนั้นยังไม่เจอยังตามหามันอยู่เรื่อยไปเพราะฉันรู้ว่ารักแท้มีจริงยังคงรอให้ฉันเข้าไปเพื่อรักแท้ก็ต้องพิสูจน์ต่อให้ไม่รู้ว่าอีกเมื่อไรเพราะฉันเชื่อว่ารักแท้มีจริงเพราะฉันเชื่อมาจนหมดใจเพียงแค่ฉันนั้นยังไม่เจอยังตามหามันอยู่เรื่อยไปเพราะฉันรู้ว่ารักแท้มีจริงยังคงรอให้ฉันเข้าไปเพื่อรักแท้ก็ต้องพิสูจน์ต่อให้ไม่รู้ว่าอีกเมื่อไร
อืม
สวัสดีเจ๊นี่แทนเองนะพี่ชายเธีย
<laughs> นี่มีไลน์เราแล้วยังมีเบอร์เราอีกเหรอเนี่ย
อ๋อ ก็ขอให้ฟิลมาไง ว่าจะสั่งซื้อของกับเจ๊สักหน่อยอ่ะเออว่าแต่เจ๊อยู่มหาลัยใช่ไหมเนี่ยวันนี้เรามาหาเพื่อนที่นี่พอดีเลยอ่ะ
อืมก็นั่งสเก็ตรูปเรื่อยเปื่อยอะแล้วนี่จะมาสั่งของใช่ปะ มาตอนนี้เลยก็ได้นะ
เฮ้ยได้เลยได้เลยเดี๋ยวรีบไปขอเวลา1 วินาทีนะ
ฮะ 1 วินาที
มาแล้ว <laughs> 1 วินาทีจริงด้วยเห็นไหม
<laughs> เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย
เออเอานะ โอ้โหเจ๊ โหเจ๊วาดรูปสวยมากเลยอ่ะ
ธรรมดา
นี่ แทนฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะเนี่ยว่าอยากวาดรูปสวยอย่างนี้มั้งอ่ะ
อืมแล้วตอนนี้ฝันเป็นไง
ตอนนี้เหรอ
อืม
<laughs> ได้แค่การ์ตูนก้าง <laughs> เฮ้ยยังมีอีกยังมีอีก
<laughs> ฮะ
เคยวาดรูปหมาทีนึง
เออ
แล้วให้เพื่อนดูนะเพื่อนยังบอกว่าเหมือนหมูเลยอ่ะ
แสดงว่าแกวาดห่วยมากเลยเนี่ย
ห่วยมากห่วยมากห่วยมากจริง
อุ้ย นี่แต่ว่าถ้ายังอยากวาดอยู่เนี่ย มาโรงเรียนศิลปะกับเจ้ไหมเจ้เปิดคอร์สอยู่
จริงเหรอ
จริง
สมัครได้เลยไหมอะ
ไม่ได้แล้วรับได้ทีละคนทั้งเรียนทั้งขายของไม่มีเวลาแล้วเนี่ย
เสียดายจังเลยอ่ะ
แล้ว วันนี้มาสั่งอะไรอ่ะ
อ๋อเออซื้ออะไรดีนะ เออเอาเป็นว่าเจ๊ขายอะไรบ้าง แทนซื้อชนิดละสองอย่างเลยเออ
ชนิดละสองอย่างเลยเหรอ
ใช่
จริงวะเนี่ย
จริง
แต่เราขายเยอะมากเลยนะ
ไม่เป็นไรซื้อหมด
โอ้ย
จัดมา
งั้นเอางี้ เพื่อเป็นการตอบแทนลูกค้ารายใหญ่ของเจ้นะคะเดี๋ยวเจ้จะวาดรูปเหมือนให้รูปหนึ่งเห็นปะ
อืม เฮ้ยจริงเหรอ
อืม
เอ้ยเอาขอบคุณมากเลยนะ
เอามุมนี้เลย
มุมนี้เลยเอาเลยไหม
นั่งนั่งนั่ง
ได้
ไหนข้างไหนเอาข้างไหนหล่อ
ข้างนี้ข้างนี้
แล้วทำหน้าไงแล้วทำหน้าไง
เอ้ย
<laughs>
ดีแล้วใช่ไหม
ดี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 
ตัวเอง ครับ ไม่สายครับ งั้นเดี๋ยวเขาไปจองตั๋วล่วงหน้าให้เลยนะ โอเคครับครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ
เชี่ยสวีทเว้ย ฉาคงมีแฟนแต่สัตว์
กูซีเรียสอยู่ไอ้สัส คบกันมาตั้ง2 เดือนละ เพิ่งได้ดูหนังด้วยกันครั้งแรกเนี่ย
จริงดิมึง คบกันยังไงวะ เออแล้วมึงซีเรียสเรื่องอะไรวะ
ก็หนังที่ไปดูเนี่ย มันหนังรักอะ แล้วมันคิดภาพตามกูนะเว้ย ดูหนังด้วยกัน2 คน หนังรักแม่งก็ต้อง
เชี่ย
จับมือกันปะวะ
โหสัตว์
แล้วกูไม่เคยจับมือกับผู้หญิงมาก่อนอะ แม่งก็กลัวไงไม่รู้อะ
กลัวเชี่ยอะไร ตัวพ่อทุกสถาบันอะนั่งอยู่นี่แล้ว ดูไอ้ฟิลดิ แฟนผู้หญิงแม่งก็มีน้องจีน แล้วยังมีไอทีเข้ามาอีก ไงวะเริ่มชอบมันบ้างยัง
พ่อเอาง่ะอย่ามากวนตีนดิ
ใช้กลลูกโซ่เอ้ยแต่กูเชียร์ไอธีร์นะเว้ย อย่างน้อยอ่ะมันก็ไม่เคยหักอกมึงหรอกน้องจีนอะไรของมึงอ่ะ พวกสองคนไปติดปากหมามาจากไอ้มุกโม่ใหม่วะ
ล้อวนจังเลย
กิ้วกิ้วมียิ้มด้วยเวย ยังไงวะกับไอธีร์อ่ะ มันทำคะแนนถึงไหนละ
มึงบอกเลยดิกูอยากรู้เหมือนกัน
เฮ้ยกูทำกันบ้าน ไปดิ
เฮ้ย
ว้าว
เป็น
เออ เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างแล้ว เอาอะไรปะ
ไม่เอาอ่ะ
เอาน้ำไหมขนมก็ได้นะ เดี๋ยวซื้อมาฝาก
งั้นหมากฝรั่งก็ได้
โอเคครับ
โอ้ย ช่วงนี้สวีทกันจังเว้ย
เป็นอะไรกันหรือเปล่าคะคู่เนี้ย
อย่าบอกนะว่า
พวกมึงสองคนเป็น
เป็นแฟนกันเหรอวะ ชิบุกแฟนเฟรม
ไอ้บุ๊กแฟนเฟรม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 
หยุด พวกมึงเล่นเหี้ยอะไรกันวะ ไม่ตลกนะเว้ย
เชี่ย อย่าซีเรียสดิ กูแค่แซวเล่นเอง
ไปเถอะเฮียเฟรมองค์ลงวัน
มึงบอกใครเรื่องคืนนั้นเหรอวะ
กูไม่ได้บอก
มึงบอกพวกมันเรื่องคืนนั้นใช่ไหม
กูไม่ได้บอก
แล้วพวกนั้นมันพูดแบบนี้ได้ไง
กูไม่รู้ กูไม่เคยบอกใคร มึงไม่ให้พูดกูก็ไม่พูด
ไอ้วิทย์กับไอ้เอสมันก็เพื่อนสนิทมึงอ่ะกูจะเชื่อใจได้ไงวะ
ไอ้บุ๊ก มึงเชื่อกูสักครั้ง
มึงแม่ง เฮี้ยว่ะ